สำหรับบรรยากาศวันหยุดวันที่ 2 ซึ่งหยุดยาวต่อเนื่องติดต่อกัน 3 วัน ในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนั้น พบว่าภาพรวมการท่องเที่ยวคึกคักเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผลมาจากความมั่นใจในความปลอดภัยของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 หลังจากที่ศบค.ได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ของจังหวัดชลบุรี หลุดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้มจนเป็นสีเหลืองในปัจจุบัน หลังจากที่ไม่พบผู้ติดเชื้อมาเป็นเวลานาน และมีมาตรการการป้องกันที่เข้มข้นมาโดยตลอด ซึ่งกรณีดังกล่าวทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางมาพักผ่อนที่เมืองพัทยาเป็นจำนวนมากขึ้น ซึ่งล่าสุดเมื่อเวลาเที่ยงคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวได้รายงานบรรยากาศที่บริเวณแยกพัทยากลาง ถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยา พบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก จอดรถลงมาถ่ายรูปกับซุ้มที่ประดับด้วยไฟที่มีสีสันสวยงามในรูปแบบต่างๆ อาทิ ซุ้มไฟประดับเป็นบ้าน ห้อยดวงดาวและหัวใจ ที่ด้านหลังก็มีผีเสื้อไฟที่บินแหวกว่ายอยู่ในหมู่ต้นไม้ มีไฟสีต่างๆมากมาย อีกทั้งยังมีหัวใจดวงใหญ่ และซุ้มหัวใจซ้อนกันยาวประมาณ 10 เมตร ต้นไม้พันด้วยไฟสี สร้างสีสันให้กับชายหาดเมืองพัทยา และเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวอีกด้วย นอกจากนี้หลังจากที่สถานบันเทิงในเมืองพัทยาได้ปิดในเวลาเที่ยงคืน ตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ ก็พบว่าบริเวณชายหาดเมืองพัทยา มีนักท่องเที่ยวออกมานั่งเล่นกันเป็นจำนวนมาก ทำให้ดูคึกคักกว่าปกติที่ผ่านมา